ซอสปรุงอาหารแม็กกี้ Colgate Optic White Purple ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง บ้านกรองน้ำ
ตอนเนี้ย มีคนดับไฟไปสิบห้าคนแล้วคุณก็ต้องลุ้นว่าสิบห้าคนที่ยังเปิดไฟอยู่เขาจะอยู่กับคุณไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
ครับ
แปลว่าเราคงต้องทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นอีกสักหน่อยและอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณนะครับไปกัน
ก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สาวๆต้องรู้เกี่ยวกับตัวผมเองนะในแต่ละวันมันผมทำอะไรบ้างตื่นมาก็ออกกำลังกายกีฬาที่ชอบอย่างเงี้ยก็จะชอบแบบโรลเลอร์เบลดเนาะยิงปืนนะครับเป็นการฝึกทักษะป้องกันตัวแล้วก็สมาธิสติเรียนแล้วก็กลับไปช่วยเขาสอนเพื่ออ่า ได้ให้คนอื่นบ้างครับหลักๆก็จะมีพลเรือนนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอะไรอย่างนี้บ้างสำหรับงานอาสาเนี่ยก็คือเราไม่ได้รับเงินอยู่แล้วเราก็กลับไปช่วยด้วยแบบใจเลยก็ยังมีแบบ zipline อย่างเงี้ยครับก็ขึ้นไต่คืออะไรที่แบบได้ใช้แรงได้ออกกำลังบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่ากลัวความสูงไหมกลัวครับ แต่ถ้าเกิดเราแบบ ไปด้วยกัน มันก็อาจจะไปได้ไกล <laughs> ถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งที่จะมาอยู่ข้างเราอะไรเงี้ยก็ถ้าชอบอะไรคล้ายๆกัน activity คล้ายๆกันเป็นสายลุยเหมือนกันมันก็น่าจะลงตัวนะครับแฟนเก่าที่เคยมีมาก็จะมีสายนักกีฬา อย่างเล่นแบบพวกสเก็ตต่างๆอะไรเงี้ยครับสำหรับสเปคคนที่มี activity คนที่ออกกำลังแน่นอนแหละ หุ่นรูปร่างเนี่ยเขาต้อง firm ดูดีสมส่วนอ่าแล้วก็การที่จะมีอย่างนี้ได้เป็นคนต้องมีวินัยอยู่แล้วเห็นคนที่หุ่นแล้วแบบแล้วใครที่ชอบแบบ เล่นอ่าเขาเรียกช่วงท้องหรือคุมอาหารมันก็จะมีหน้าท้องที่แบนเรียบขาวนวล น่ารัก <laughs> ทุกอย่างอะครับที่เป็นไปได้ไม่ว่าจะมองสัมผัสหรือว่า
ชอบมอง
<laughs> ไม่ต้องสวยคม แต่ทำให้ผมหลงเสน่ห์ได้ทุกวันฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟด้วยนะครับว่าถ้าอยากสนุกก็ต้องมาเล่น zipline แต่ถ้าไม่อยากเดียวดาย ก็ต้องแลกไลน์กันสักหน่อยละครับ เอา คิว อาร์โค้ดมาจ้ะ
มุกหมาแก่มากๆอ่ะ
โอ้
หมาแก่
ยแรง
อันเนี้ยเขาเรียกว่าฟอร์มหมาแก่
ก็หมาแก่เลยอ่ะ
Where you come from? I'm from again.
มัน ไม่มีฟอร์มแบบอะไรเลยอ่ะ
เออถึงว่านะเขาก็เป็นคนกินดื่มนะแต่ก็
body เขายังดีอยู่
เพราะว่าก็ออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วย
อ่า เออ
อ๋อ
สิ่งเดียวที่ไม่เหลือคือตับเท่านั้นแหละ
อุ้ยค่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วทีนี้เนี่ยโอเคในงานทัวร์คอนเสิร์ตในกิจกรรมที่คุณรักมากมายคุณแบ่งเวลาให้กับคนที่เป็นแฟนยังไงครับ
ครับผม อ่า ก็ คือสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะยุ่งแค่ไหนครับถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอินกับใครมันมันจะมี เวลาให้ได้เสมออยู่แล้วครับ
สิบห้าคนที่เหลือก็ต้องตัดสินใจครับ แล้วคุณก็ต้องลุ้น เพราะว่านี่เป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของพวกเธอนะครับ
ครับ
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มาดู
เฮ้ยไม่ตาย
โอ้เลขสวยดับไปยี่สิบคนเหลือสิบคนสุดท้าย ผมจะคุยเฉพาะคนเปิดไฟแล้วกันซินดี้ทำไมเขาไม่ควรดับไฟคุณครับ
ก็ก็เขาแก่
เพราะเขาแก่ เขาจึงไม่ควรดับไฟซินดี้เพราะเขาแก่
ไม่ไลฟ์สไตล์เขาคล้ายๆหนูเลยเขาขี้เมาหนูก็ขี้เมา
โอ้
แล้วก็ชอบคนที่มี activity เยอะๆชอบแบบว่าอยากให้ เอ่อพาหนูไปทำกิจกรรมด้วยอะไรอย่างนี้เพราะว่าชอบคนทำกิจกรรมชอบแบบคนดูแบบยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยและแบบ หล่อ
แปลว่ากินดื่มสบายจะไปยิงปืนปีนผาอะไรก็สนุกเหมือนกัน อ่าพกไปได้ทุกที่โอเค ฝ้ายทำไมเขาไม่ควรดับไฟคุณนะครับ
หนูชอบเขาอะหนูก็ชอบเป็นคนชอบออกกำลังกายเหมือนกันคือไปฟิตเนสเกือบทุกวัน
อืม
เพื่อที่จะดูแลรูปร่างตัวเองแล้วก็อยากดูแลพี่เขาเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ
โอ้ว้าว โอปอ ว้าวคุณเปิดไฟ
เปิดใจด้วย
อุ้ยทำไมนานๆจะเห็นคุณเปิดไฟ
ก็อยากให้เขาได้ลองอะไรใหม่ๆ
No.
อย่างเช่นผู้หญิงแบบหนูคือผู้หญิงที่ไม่ตรงกับเขาเลยคือผู้หญิงสายขี้เกียจแต่มีเงินไปกินเหล้ากับเขาได้
หมายถึงว่าคุณจะมีเงิน
ไปกินเหล้ากับเขาได้
อ๋อ
แต่ขี้เกียจนอนทั้งวัน
จุดขายก็เลยนะฮะคุณ จนเพื่อนต้องเฮ้ย มึงนอนไม่เหนื่อยแล้วตื่นมาพักผ่อนบ้างนี่ จุดขายเขาเลย ตองคุณเปิดไฟ
Activity ก็คล้ายๆกันหนูออกกำลังกายแล้วก็ไปเรียนยิงปืนมาบ้างค่ะ
อืม
แล้วก็ต่อยมวยด้วย
อ๋อ
แล้วก็กลัวความสูงเหมือนกันเลยค่ะแต่ชอบความท้าทาย
อ๋อ
ขาย
ไมมี่ล่ะครับทำไมเขาไม่ควรปิดไฟคุณล่ะครับ
อ่าจริงๆหนูชอบ mindset เขารู้สึกว่าตรงกันตรงที่เรื่องเวลาค่ะคือเป็นคนทำงานเยอะแล้วก็เป็นคนชอบเรียนรู้เหมือนกันแต่ก็เลยรู้สึกว่าหนูชอบตรงที่เขาพูดว่าถ้าเราแบบชอบอะไรหรือเรารักอะไรอะไรเงี้ยเราจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเสมอซึ่งหนูก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
การ ทำไมเขาไม่ควร ดับไฟคุณล่ะครับ
หนูรับมือกับพี่เคนได้สบู่มาก
อืมสบายฮะ แค่นี้ก็เล่นโอเค
เพราะว่าหนูยิ้มก็เข้าเหล้าก็กิน
อ่า
ค่ะนักดนตรีเวลามันกินเหล้าด้วยกันมันม่วน
อืม
มันสนุก เพราะฉะนั้นหนูเหมาะสมกับเขาที่สุดแล้ว
โอ้ หุยสปายคุณเปิดไฟเขาจะเสียอะไรไปถ้าเขาดับไฟคุณ
เขาจะเสียคนดูแลเวลาเขากินเหล้าเมา
โอ้กลอยครับ
หนูเป็นคนที่ตื่นขึ้นมาหนูออกกำลังกายเลยเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องนี้มากถ้าเกิดไม่ได้ออกวันหนึ่งรู้สึกเหมือนชีวิตขาดอะไรไปแล้วก็เป็นคนที่ชอบให้กำลังใจถ้ามีแฟนก็จะไปสมมติอย่างพี่อย่างเงี้ยค่ะแบบไปทำงานหนูถ้าหนูมีเวลาหนูก็จะไปให้กำลังใจข้างๆเวทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบ cheer up ใช่
ยืนข้างชุดกองเลยว่าอย่างนั้นเถอะโอเคร้อยเขาตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยหมิว
ค่ะหนูเห็น activity เขาตรงกับหนูอันนึงคือหนูชอบเล่นโรลเลอร์เบลดค่ะ
ฮะ
ก็คือแบบหนูเล่นตั้งแต่อายุแบบประมาณป หกอะค่ะสิบสองอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบเล่นมากเห็น activity พี่เขาก็เลยแบบอยากร่วมจอยด้วยอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
หมิวหมิวคุณเปิดไฟน่ะ
อืมไลฟ์สไตล์การแบบว่าอันนี้ของพี่เขาก็รู้สึกว่าหนูก็ชอบอะไรที่มันเป็นแบบท้าทายชอบไปยิงปืนชอบไปแบบว่าเล่นอะไรที่มันแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยก็ดูแบบอุ้ยเราดูเข้ากันจัง <laughs> ตั้งแต่กินเหล้าแล้วดูเข้ากันเป็นซะทุกอย่าง
เราดูเข้ากันจัง เอาละผมจะเดินกลับไปหาคุณพร้อมอำนาจความโสดครับมันโอนย้ายไปอยู่ในมือคุณแล้วครับคุณเคนครับคุณต้องดับไฟแปดคน
อืม
แล้วเหลือสองคนสุดท้ายแล้วเราค่อยมาตั้งหลักกันใหม่
โอเคครับ
ไปครับ